กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เราก็ในเกม solo leveling arise นั่นเองครับ ตอนนี้นับถอยหลังเหลืออีกเพียงแค่ หก วันเท่านั้นครับ จะถึงฉลองครบรอบ หนึ่ง ปี ของรางวัลการแจกแบบเบิ่มๆแค่ไหนเนี่ยเราก็ต้องรอติดตามดูนะ แต่ตอนนี้ครับก็เริ่มมีการนับเขาดาวแล้วก็แจกของรางวัลแล้ว ซึ่งของรางวัลจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรอล็อกอินวันสุดท้ายเลยจะได้หรือเปล่านะครับผมเราขาดการล็อกอินในช่วงนี้นะ ดังนั้นผมก็จะมาให้ข้อมูลนะ ซึ่ง ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ผมเนี่ยเลิกเล่นไปแล้วเรามาดูกันดีกว่า กดเข้าไปที่ตรงนี้ปุ๊บนะครับผมแล้วก็มาดูที่ของรางวัล จริงๆมันมีการแจกตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาแล้ว อันนี้ผมก็ได้เป็น หก วัน ยี่สิบสาม ชั่วโมง ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครขาดการล็อกอินเนี่ยมันไม่ได้แบบมีการส่งมาดองในจดหมายแล้วให้คุณกดรับทีเดียวนะ ใครไม่ได้เข้าเกม อันนี้ก็จะไม่ได้ครับ แต่เกมก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าเฮ้ยพี่ผมไม่ทันผมเพิ่งมาเห็นคลิปประมาณวันที่ สี่ วันที่ ห้า แล้วยังทันอยู่ไหม ส่วนตัวของผมเนี่ยคิดว่ายังทันนะ เนื่องจากวันที่หนึ่งครับมีตั๋ว custom ยี่สิบ ซึ่งระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งจนไปถึงวันที่สิบสี่ใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันไม่ทันเนี่ยมันก็คือจะบอกว่าวันที่หนึ่งจนไปถึงวันที่เจ็ดอ่ะมันก็จะเป็นการหมดอายุ แต่นี่เขาบอกวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่นั่นหมายความว่าคุณมีระยะเวลาก็คือเดี๋ยวเปิดแผนอ่าปฏิทินก่อน น่าจะเป็นวันที่เจ็ดไม่เกินนี้ครับ เพราะว่ามันจะไปสิ้นสุดจนถึงอ่าวันที่สิบสามราวๆหกโมงใช่ไหมล่ะ เฮ้ยไม่ใช่หกโมงดิประมาณสี่โมงเย็นอ่ะประมาณนี้ครับ ยังไงก็ได้ขอแค่คุณเนี่ยในระยะเวลาตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่นะ ไม่ถึงวันที่สิบสี่ตัดวันที่สิบสี่ถึงก็ได้ สรุปง่ายๆคือตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่คุณจะล็อกอินวันไหนก็ได้ ขอแค่มันครบทั้งหมดเจ็ดวันนะ สิ่งที่คุณจะได้เป็นตั๋ว custom ยี่สิบใบนะครับผม อันนี้วีรชนเนี่ยเป็นทางด้านของระดับสีม่วงนะ ได้เป็นสามกล่อง แล้วก็เงินโกนะครับผม หนึ่งแสนนะ อ่าไม่ใช่หนึ่งแสน หนึ่งล้านนะ แล้วก็วีรชนนะครับผมเลเวลห้าใช่ไหมล่ะ ก็ได้ไปอีกสามกล่อง แล้วก็จะเป็นทางด้านของตั๋ว custom อาวุธได้เป็นยี่สิบนะครับผม โอ้โห วันที่ห้านี่ของดีมากเลย แล้วก็หินสกัดเวทก็ได้เพชรไปอีก สามพัน ครับ แล้วก็วันที่เจ็ดตำนาน rune skill เลเวลสี่นั่นเอง อ่า ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปแนะนำกันดีกว่าว่า rune skill เลือกเป็นอะไรดีนะครับผม ดีที่สุดสำหรับในตอนนี้ผู้เล่นใหม่ครับ ธาตุลมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเลย และ armor เบรกลมตัวนี้จะช่วยเบรกเกราะมอนได้ดีมากๆเลยสำหรับซองจินอูนะ แล้วก็ยังจะมีทางด้านของตัวนี้ ถ้าเกิดว่าใครต้องการ damage ครับ หิน rune ธาตุลมฟ้าร้องตรงนี้ก็ใช้ได้นะครับผม หรือแม้กระทั่งยังมีในส่วนของอื่นๆอีก อ่า มีตัวนี้ ตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เนื่องจากมีเบรกต่ำแล้วกดได้สูงสุดถึงสามครั้งแต่ไม่โอเคอ่ะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาเบรกเนี่ยมาเอาตัวนี้ดีกว่านะครับผมแล้วเลือกเป็นทางด้านของธาตุลมเนาะ ตรงนี้ก็จะมี damage ที่เอาจริงโดยรวมเนี่ยไม่ได้แรงเท่าตัวนี้หรอก แต่ว่ามันก็กดเพียงแค่ครั้งเดียวไม่ได้เสียเวลาเนาะ ยิ่งเราใส่ทางด้านของพวกหินพรอ่าระดับจิตติใช่ไหมอ่ามันก็จะมีการลด cooldown ซึ่งมันจะแจกในช่วงฉลองครบรอบหนึ่งปีนี่แหละ แล้วก็มีหิน rune ตัวนี้อีกใส่เป็นทางด้านของธาตุลมก็ได้นะครับผมบวกทางด้านของพลังโจมตีประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครต้องการเบรกก็มีแนะนำเป็น Armor Break ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นธาตุลมนะส่วนสำหรับใครที่ต้องการ damage อ่ะมาที่ตรงนี้เลยนะผมจะได้ buff เนาะแล้วก็มี damage จ๋าๆเลยก็คือตัวนี้ครับผมแรงมากทางด้านของอ่าฟ้าร้องพิฆาตตัวนี้นะก็อย่าลืมไป login กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะร้านยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า พี โอ ดับเบิลยู อาร์ พี วาย หรือที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะส่วนสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android ที่เอาไว้เล่นเกมมือถือบน พี ซี ของคุณได้อย่างลื่นไหลเนี่ยไปดาวน์โหลดเป็น LDPlayer เก้า ครับไม่ว่าจะเป็นการปล่อยบอทฟาร์มออฟไลน์บอกเลยว่าครบจบที่ LDPlayer เก้า ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ